ทัพเรือใจถึงสู่กองทัพน้ำส่งยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกออกศึกลุยกู้วิกฤตหาดใหญ่จมบาดาลเป็นคำบัญชาการจากพลเรือเอกไพโรจน์ เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งการให้กองพันรบพิเศษนาวิกโยธินกองพลนาวิกโยธินนำกำลังพลพร้อมยานเกราะล้อยางเอเวฟรวม3คันเข้าพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยเพราะยานเกราะล้อยางแบบเอเวฟมีสมรรถนะในการลุยน้ำและเข้าพื้นที่ยากลำบากได้สามารถเคลื่อนที่ท่ามกลางกระแสน้ำได้อย่างมั่นคงมีพลังขับเคลื่อนสูงยึดเกาะผิวได้ดีและรองรับการลำเลียงกำลังพลและสิ่งของได้จำนวนมากจึงเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการเข้าช่วยเหลือประชาชนในจุดที่ยานพาหนะทั่วไปเข้าไม่ถึงทีนี้ในโซเชียลต่างพากันชื่นชมกองทัพเรือแสดงให้เห็นรถ เอเวฟ 8x8 จำนวน 4 คันที่ถูกส่งลงภาคใต้เป็นยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกที่ผลิตโดยบริษัทของนพรัตน์ กุลหิรัญเจ้าของฉายามาดามรถถังนักธุรกิจชาวไทยผู้ก่อตั้งบริษัทชัยเสรีที่ผลิตชิ้นส่วนและรถหุ้มเกราะให้กับกองทัพไทยและต่างประเทศรถคันนี้ถูกออกแบบมาให้วิ่งได้ทั้งบนบกและในทะเลที่มีคลื่นระดับหนึ่งดังนั้นสภาพน้ำแบบที่กำลังเจอในน้ำท่วมหาดใหญ่น่าจะเหมาะสมกับรถคันนี้ได้ขณะที่กองทัพเรือก็ไม่น้อยหน้าบัญชาการรบกองทัพน้ำส่งหน่วยซีล EOD นักประดาน้ำฝ่ามรสุมน้ำเชี่ยวพาประชาชนอพยพกองทัพเรือส่งชุดปฏิบัติการพิเศษ 15 ชุดจากหน่วยซีลหน่วยลาดตระเวนนาวิกโยธินรีคอนและหน่วย EOD หน่วยบ้าระห่ำเก็บกู้ทุ่นระเบิดและนักประดาน้ำของกองทัพเรือปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสงขลาทั้งกลางวันและกลางคืนภารกิจเร่งด่วนคือการอพยพผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่เสี่ยงและการลำเลียงอาหารน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นเข้าสู่พื้นที่ที่ยากเข้าถึงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร็วที่สุดกองทัพเรือยังคงระดมกำลังทุกภาคส่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกองทัพเรือจัดหนักที่สุดก็ว่าได้ถึงขนาดใช้เรือพิฆาตส่งมนุษย์กบพาหนีน้ำท่วมจัดทีมแพทย์บุกไปแบกผู้ป่วยติดเตียงหอบข้าวกล่องล็อตใหญ่จัดให้อิ่มเต็มท้องนั่นก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรนำข้าวกล่องที่มาจากโรงครัวพระราชทานพร้อมทีมแพทย์ขึ้นส่งเฮลิคอปเตอร์จำนวน2ลำเพื่อนำไปส่งให้กับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลหาดใหญ่รวมไปถึงให้กับผู้ประสบภัยที่ติดอยู่บนหลังคาบ้านและจะลำเลียงเคสฉุกเฉินซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเด็กที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือออกมาจากพื้นที่ปลอดภัย นอกจากนี้กองทัพเรือยังได้ส่งมนุษย์กบเข้าพื้นที่ที่มีอุปสรรคเข้าไปได้ยากจำเป็นต้องอาศัยความชำนาญการดังนั้นการส่งมนุษย์กบถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเพราะกลุ่มคนเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนมาเฉพาะทางพร้อมกับโชว์ผลงานช่วยเหลือมามากกว่า 2,000 เคสสำหรับข้าวกล่องโรงครัวพระราชทานจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรจะนำไปช่วยผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลหาดใหญ่ รวมไปถึงให้กับผู้ประสบภัยที่ติดอยู่บนหลังคาบ้านนั้น ในเช้าวันนี้ก็มีจำนวน 1,000 กล่อง เป็นเมนูผัดฟักทองใส่ไข่และไก่ทอด ส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์2ลำพร้อมทั้งทีมแพทย์และเครื่องมือแพทย์ขึ้นไปด้วย ไม่พลาดตกขบวน ทัพฟ้าใจป้ำส่ง C-130 ขนเสบียงเป็นกุรุตชาวเน็ตไทยแห่ชื่นชมโพสต์ข้อความว่า ของที่หนักที่สุดไม่ใช่ของในเครื่อง แต่คือความรู้สึกของพี่น้องภาคใต้ที่กำลังเผชิญน้ำท่วมในขณะนี้ C-130 จำนวน 5 ลำทำการบินอย่างต่อเนื่องไม่หยุดในการลำเลียงกำลังพลและยุทโธปกรณ์ลงสู่พื้นที่ภาคใต้ ประกอบไปด้วยบุคลากรทางการแพทย์ 27 คน กำลังพลจากทุกเหล่าทัพกว่า 200 คน ช่างเทคนิคดูแลเจ็ตสกี 4 คน เจ็ตสกี 7 ลำ เรือท้องแบน 11 ลำ โดรน 5 ลำ ถังออกซิเจน 28 ถัง ถุงยางชีพ 1,000 ถุง พร้อมกับของบริจาคจำนวน 2,000 กิโล เวชภัณฑ์ยาทั้งหมดถูกลำเลียงลงพื้นที่ภาคใต้อย่างเร่งด่วน เพื่อเสริมกำลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพที่สุด กองทัพอากาศขอยืนยันว่าทุกเที่ยวบินคือความตั้งใจจริงที่เกิดจากการบูรณาการของหลายภาคส่วน เพื่อให้ความช่วยเหลือจากพี่น้องคนไทยเดินทางถึงพี่น้องภาคใต้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่หรือภารกิจใดก็ตาม ปิดท้ายที่2แม่ทัพบัญชาการรบกองทัพน้ำในครั้งนี้คือนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ในฐานะที่เป็นผู้กำกับการปฏิบัติงานของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินและลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน โดยมีคู่หูพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดร่วมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ประชุมบัญชาการสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อย่างเร่งด่วน ซึ่งยังคงปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับการช่วยเหลือประชาชนในวงกว้าง โดยย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยและการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน พร้อมเร่งดำเนินการในทุกมิติ เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด นี่แค่เรียกน้ำย่อยอุ่นเครื่องทำสงครามกำราบกองทัพน้ำหากต้องทำสงครามจริงกับกองทัพเขมรจัดเต็มยิ่งกว่านี้แน่